สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาตามนัด เจ็ดแปดเก้า นะครับ มาตามนัด เจ็ดแปดเก้า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางของการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการนำข้อมูลไปใช้ทุกครั้งนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นสองตัวของแอดและเด่นนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้ทุกท่านจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์เข้าสองตัวเนาะมีเก้ากับศูนย์ หวยออกอ่าศูนย์หนึ่งเก้านะครับ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้สองกับสามทุกท่านสองกับสาม แนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวของแอดและเด่นครับ ชอบก็รับไปพิจารณาดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางของอาจารย์ ต่อมาจะเป็นแนวทางบินเป็นฝูงเลขเด่นสี่ตัวของแอสโซยุงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขศูนย์นะครับที่เข้า เข้าตำแหน่งหลักร้อยหวยออกศูนย์หนึ่งเก้า งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับสิบหกพฤษภาคม สูตรของอาจารย์ได้เก้าสามหกเจ็ดทุกท่านเก้าสามหกเจ็ด ตามนี้ครับแนวทางข้อมูลบินเป็นฝูงของแอสโซยุ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านวันที่อยู่ด้านล่างชัดเจนสิบหกพคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง ของ แอดเกษตรนาย่าครับหนุ่มราชเทวีเป็นแนวทางเลขติดสามตัวบน เด่นบนระยะยาวเลขเด่นสามตัวของอาจารย์ทุกท่านงวดที่ผ่านมา สูตรของอาจารย์มีเลขเก้านะครับเก้าก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วย หวยออกศูนย์หนึ่งเก้าเนาะ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับคือใบฝั่งทางขวา วันที่ชัดเจนทุกท่านสิบหกพฤษภาคมหกหกอยู่ตรงนี้ สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งสองทุกท่านศูนย์หนึ่งสอง จัดไปครับใครตามสูตรนี้ของแอดเกษตรนาย่าหนุ่มราชเทวี เลขติดสามตัวบนเลขเด่นสามตัว แคปหน้าจอให้ไวครับสูตรของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งสอง จัดไปทุกท่านมาลุ้นกันตัวไหนจะมาวิน ต่อมาจะเป็นแนวทางมาครบบนของแอดชนะพลทุกท่านงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์คือใบฝั่งทางซ้ายนะครับสูตรของอาจารย์มีเลขเก้าตัวเดียวที่มาขาดศูนย์กับหนึ่งนะครับทุกท่านหวยออกศูนย์หนึ่งเก้า ทางเดินเลขของอาจารย์งวดก่อนก็จะประมาณนี้ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้เก้าแปดห้าหกศูนย์สองเจ็ดทุกท่าน เก้าแปดห้าหกศูนย์สองเจ็ด จัดไปครับแนวทางมาครบบนของอาจารย์ เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้นนะครับ ชอบก็แคปหน้าจอเอาไม่ชอบก็ผ่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดยืนใบเขียวหรือว่าแอดยืนบุญเลิศ อาจารย์ก็จะมีแนวทางหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนมาให้พร้อมกับชุดสามตัว หลักร้อยของอาจารย์ได้สองตัวมีหนึ่งกับเก้าหลักสิบ ศูนย์ สอง หก หลักหน่วยหนึ่ง สอง ห้า ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับ มีอยู่สี่ชุดด้วยกันทุกท่านมีหนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า หก สอง แล้วก็เก้า หก ห้าทุกท่าน จัดไปแนวทางของแอดยืนบุญเลิศแอดยืนใบเขียว วันที่ชัดเจนนะครับงวดใหม่ชัดเจนเนาะทั้งหมดเลยนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของ แอดสายลมเหนือนะครับผมรวมมาให้ประมาณหนึ่งทุกท่าน ขออนุญาตขยายด้านบนก่อนเลย ทางซ้ายจะเป็นแนวทางเด่นบนรอสนของอาจารย์สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นสี่ตัวมีสอง สี่ หก แปด ส่วนฝั่งทางขวาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนรอสน สูตรนี้ของอาจารย์ได้เลขเด่น ห้าตัวนะครับขออภัยหกตัวได้หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ขยับลงมาด้านล่างฝั่งทางซ้ายก็จะเป็นข้อมูลเด่นมาร้อยหรือมาหน่วย เลขเด่นของอาจารย์ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ส่วนใบนี้ก็เด่นมาร้อยหรือมาสิบเนาะ ผมรวมมาให้ประมาณหนึ่งครับใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอเอา อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นแนวทางร้อยบนสิบบนหน่วยบนแล้วก็มา ครบบนไหม ตามนี้นะครับ แคปหน้าจอเอาทุกท่านขยายใหญ่ดูเพิ่มเติม แนวทางครบไหมสามตัวบนของอาจารย์ เลขเด่นก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้นทุกท่านแอดสายลมเหนือ ต่อมาก็จะเป็น ข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์นะครับได้เลขเด่นห้าตัวมีศูนย์ สอง สี่ แปด เก้าทุกท่านศูนย์ สอง สี่ แปด เก้า อีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์นะครับใบนี้เป็นข้อมูลเด่นล่าง ใครตามสูตรไหนของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอเอา ถัดมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ะสามตัวบนของแอดย่ออินเตอร์ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับเลขชนกันที่เลขศูนย์คู่โต๊ดของอาจารย์ก็มีเก้าศูนย์ ศูนย์ เก้าทุกท่านใบนี้ผมก็ลงให้งวดก่อน งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สิบหก ห้า หก หก สูตรของอาจารย์อยู่ตรงนี้ครับก็จะมีหนึ่ง สี่ เจ็ดอีกสูตรหนึ่งก็เก้า หก หนึ่งสูตรที่สามก็หนึ่ง สาม ห้า แปดนะครับ ตรงกันที่เลขหนึ่งคู่โต๊ดของอาจารย์ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดแปดคู่ทุกท่านมีหนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้าแล้วก็หนึ่ง แปดนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านวันที่ชัดเจนครับสิบหก ห้า หก หก ใบนี้ข้อมูลคู่โต๊ดสามตัวบนนะครับ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นแนวทางสองตัวบนตรงโต๊ดสูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับมีอยู่ทั้งหมดสี่สูตร ชนกันสามตัวนะครับ ชนกันที่แปดหนึ่งเก้าอีกกลุ่มหนึ่งครับอีกสูตรหนึ่งได้ศูนย์หนึ่งสอง จับมัดรวมกันแล้วได้ข้อมูลตามที่เห็นเลยทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับแนวทางของแอดย่ออินเตอร์ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างของอาจารย์ทุกท่านสองตัวล่างตรงโต๊ดสูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบน ฝั่งทางซ้ายชนกันสี่เจ็ดฝั่งทางขวาชนกันศูนย์หนึ่ง จับมัดรวมกันแล้วได้เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ชุดกันของอาจารย์ให้มาสองชุดนะครับกันเจ็ดสี่กับศูนย์หนึ่งทุกท่านแนวทางของอาจารย์ครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ดใบนี้ เป็นแนวทางเด่นร้อยสิบหน่วยบนของอาจารย์ทุกท่าน หลักร้อยของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้าหลักสิบได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้าแล้วก็หลักหน่วยของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แคปหน้าจอเอาครับใครตามแนวทางของอาจารย์ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านเนาะเป็นเพียงข้อมูลนะครับเป็นเพียงแนวทางเนาะ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูล หาสอนบนเทียนไขทุกท่านเลขเด่นใส่ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้านะครับมีเลขเก้า เก้าก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยบน หวยออกศูนย์หนึ่งเก้า งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับสิบหก ห้า หก หก สูตรของอาจารย์ได้ห้า หก เจ็ด แปดทุกท่านงวดใหม่ แนวทางสอนบนเทียนไข พื้นหลังสีดำนะครับมีรูปเทียน สูตรของอาจารย์ได้ห้า หก เจ็ด แปดใครตามสูตรไหนของอาจารย์แคปหน้าจอเอาครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับสอนอบนรูปมะเขือเทศ เลขเด่นสี่ตัวงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งก็เข้าตำแหน่งหลักสิบ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้ห้า หก เจ็ด แปดทุกท่านห้า หก เจ็ด แปดตามนี้ครับ แนวทางสอนอบน รูปมะเขือเทศเลขเด่น สี่ตัวของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ด อีกสูตรหนึ่งครับใบนี้สอนอบนฟักทองเลขเด่นห้าตัว สูตรของอาจารย์ได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทุกท่านห้า หก เจ็ด แปด เก้า วันที่อยู่ด้านบนนะครับมุมมุมขวามือบน สิบหก ห้า หก หก ถัดมา ก็จะเป็นแนวทางสอนอบนอีกสูตรหนึ่งทุกท่านใบนี้อาจารย์ใช้ชื่อพริกยุพริกหวานนะครับพริกหวาน ก็จะมีเลขเด่นทั้งหมดสี่ตัวทุกท่าน ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง แปดนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง แปด แนวทางสอนอบนพริกหวาน ถัดมาก็สอนอล่างรูปแบบนี้ครับเลขเด่นสี่ตัวสูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าทุกท่านศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แนวทางของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ด ใบนี้ตารางคู่โต๊ดบนของอาจารย์ทุกท่านตารางคู่โต๊ดบนตามนี้ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดกลมใบนี้ข้อมูลสองตัวบนตรงโต๊ดมั่นใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แคปหน้าจอเอาทุกท่านสูตรของแอดกลม ต่อมาก็สอนอบนของหลวงปู่ชัยนะครับสอนอบนล่างทุกท่านขออภัย สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นสามตัว มีสาม เจ็ดแล้วก็แปดครับสาม เจ็ด แปด แนวทางสอนอบนล่างหลวงปู่ชัย ต่อมาก็แนวทางสิบล่างคู่คี่ของแอดน้ำพุ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ได้เลขคู่นะครับมีเลขหก งวดใหม่ได้เลขคี่ทุกท่านเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดตามนี้เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ด แนวทางของแอดน้ำพุนะครับสิบล่างคู่คี่ ต่อมาทุกท่านก็จะเป็น แนวทางของหนูน้ำสมัยใบฝั่งทางซ้ายเด่นหลักสิบล่างลงไปให้แล้วเมื่อวานเพิ่มเติมก็จะเป็นแนวทางหน่วยล่างนะครับใบฝั่งทางขวา จับมัดรวมกันแล้วได้ตามที่เห็นทุกท่านเก้าชุด ไปดึงชุดเด่นกันดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์สไตล์อจเก้าทุกท่านมาสองคู่ในแถวเดียวกัน งวดใหม่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับสิบหกพฤษภาคมหกหกแคปหน้าจอเอาทุกท่าน ตามนี้ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ